สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไลฟ์ฟาดไม่ยั้ง ไพรวัลย์เคลื่อนไหว จัดหนัก พระคำคม กับสีกา ขี้น้อยใจ อย่าทำศาสนาแปดเปื้อน สามสิบ เมษายน หกห้า ไพรวัลย์เคลื่อนไหวจัดหนัก พระคำคมกับสีกาขี้น้อยใจ ลั่น อย่าทำศาสนาแปดเปื้อน โดยไลฟ์เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที หัวข้อว่า พระคำคมกับสีกาขี้น้อยใจ เผยอย่าทำศาสนาแปดเปื้อน เป็นคนย่อมมีความอยาก ถ้าอยากก็สึกออกมา จะมีเมียกี่คนก็ได้ ไม่ผิดศีล ถ้าไม่แย่งของใคร ห่วงพระย้อย ถ้าไม่มีสังคมคอยกดดัน อาจต้องกลายเป็นพระเร่ร่อน เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ เห็นชัด อำนาจ และเงินเป็นใหญ่ โดยไม่สนพระธรรมวินัย นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการใช้อำนาจว่า พระมีเงินเยอะแล้วกร่าง เงินกับยศตัวทำลายพระเลย เป็นพระแค่อย่างเดียวก็ยากแล้ว ถ้าพระจริงๆจะคิดแบบนี้ แค่ปฏิบัติให้ถูกต้อง ให้เหมาะสม ฉะนั้นตัวทำลายพระคือเงินกับอำนาจ และยังบอกด้วยว่า ผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ กรณีพระคำคม แต่มีคำสั่งกดดันมาจากส่วนกลางให้จัดการหลวงพี่ย้อย ซึ่งตนไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไร แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง คือน่าเกลียดมาก พยายามจะใช้อำนาจจากส่วนกลางเข้ามาจัดการ ถ้าไม่มีคลิปหลุด ถ้าไม่มีกระแสสังคมช่วยกดดัน ป่านนี้พระย้อยคงหาวัดอยู่ไม่ได้แล้ว เป็นพระเล่ร่อนไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ